สบายสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเนาะวันนี้มาพบกับซ่องวิทูลมาเพอลนอม,มื้้กะสิพามาซื้อปันเนาะปันน้ำปันฮานเจีผาจ,จอกสองเสียวันั้นจอกสามจอกสองจอกหาก็มีได้เนาะันก็ปันอย่างึี่กระขายเนาะคอสนใจมาอุดหนุนเราได้เนาะ ไข่ต่ำพอ่อมนี้มีฟูดแพนดา้าไข่ต่ำไข่ฝืดไข่ยังอะไรหลายอย่างเนาะก็เบื้องก่อนเราปั่นอย่างน้อยเรือเบิ้งก่อนไม่คายฟ้าเจ๋อฮอนเด้อดปัน่นโกโก้เด้อหวนานหวานพัซซัดหวาน ขายปั้นค่ะขายเปียกขายเฟอร์ขายลาบขายแกงข้าวซอยขายลายรย่างก็ขายตำนั่นนี่สั้งพูดแพนด้าก็ไดี้นอนอยู่รัสแล้วนะพูดแพนด้านั่นเป็นผู้ขายเนาะค่ะนี่เจ๊พาพันบุยอยู่ให้สมุนสมุนลาวขายเนี่เราก็เราก็ขายเราขายเครื่องยนอยน้ำเนาะขายน้ำแล้ว โซนนั้นก็เป็นโซนขายโทรศัพท์ขายน้ำโก้ขายหลายอย่างปั้นโกโก,โกเ้เลวเนี่ยนี่เนอะ้านพุนกขขยย็ขายขนมขายอย่างมีขายยาสูบขายเบียร์กรนี่เนาะใครสนใจมูดนุนเดอร์อยู่บ้านสีเกิดน,นี่นแข่งเลี้ยงจัดคนหลงจัดร้านพุนก็ตั้งน่นี่แหละนี่แม่พาสีเกิดเบอร์โทรพุนก็ตามนี่เลยเนาะ จอกสองเนาะเพราะว่าซีซี่ขนมโมน่ามันเลยจอกสองมีจอกสามจอกสองจอกห้านเนาะขนมนี่เท่าใดนี่หอมอันพันเอาป่นกันเด้อนี่ป่นกันเนาะมันจ้าโฮลส์ ตัวน้ำตาลกับตัน้ำตาลนาะเออเอาเนี่มีตัดบนมันคือแกะยากเลยมันอีแกะนะนี่นี่เนดะ้อจิน่าขนม ได้ระโนบันอจอกสองจอกสามก็มีเนาะแต่มื้อนี้ขอกินจอกสองเนาะเอาเมให้ค่อยเน่เอามื้อนี้ขนม,มอเอาขนมมาใส่หน้าเว้นี่ใส่นั้นเรียบร้อยเลยขนมมีเม็ดน้ำลองมาซีม,มึงกันเลยเนาะ แซบเนอนก็นแซบอยู่แซบอื่นเนาะ่นะี่ก็ ยังมาอุ้หนึ่เรามาได้หมดบ้านสิเกิดเนว้วห้อน,นี้ก็อยาจบจลคิดเลยได้ไหมลาสิเนีเข้าเนี้่ออเอาความดีใจ,จบคลิดก็ขหข้างใที่นอกคือคนมาโชคดีเนาะบายมายบายล่ะ